สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอน้องเจ้าขาแล้วค่ะกับเชียร์ปะเจ้าขาพาไปนะคะ วันนี้นะคะน้องเจ้าขาจะพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่งานนี่เลยค่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นงานอัตลักษณ์แห่งสยามนะคะ จัดครั้งที่ สิบห้า แล้วค่ะทุกคนงานเขานะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับสืบสานตำนานหัตถศิลป์ไทยนะคะ ทุกคนงานจะจัดตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ ตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาและงานนะคะก็จะจัดณฮห้าชั้น แอล จี ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมบรรยากาศในงานกันเลยนะคะ น่าดูมากไปค่ะ นี่เป็นไงยูนิฟอร์มเรา <laughs> พร้อม backpack มากแล้วเนี่ยน้องหมีน่ารักเชียว เขาบอกว่าเป็นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพด้วยนะคะผ้าไทยสวยๆนะคะ หลากหลายสีเลย นอกจากที่เป็นผ้าไทยแล้วก็จะมีเป็นเหมือนดอกไม้ด้วยนะคะ นอกจากที่เราได้ซื้อตรงนี้แล้วนะคะ ก็ได้สนับสนุนที่เขาบอกด้วยเป็นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะคะ งานนี้เนี่ยเขาก็จะรวมช่างศิลป์หลายๆแขนงนะคะ ทุกคนก็จะมีเป็นเทียนหยดนะคะ หรือว่าจะเป็นผีเสื้อกุหลาบนางฟ้านะคะ ที่ที่เรียกมาเนี่ยจะเป็นเหมือนชื่อของดอกไม้เขานะคะงานศิลปะนะคะ ที่เป็นทั้งงานศิลป์นะทุกคนแล้วก็เป็นงานฝีมือด้วยค่ะทุกคนแล้วเราก็จะเห็นถึงการแบบว่าสืบทอดสืบสานนะคะ ของที่แบบว่าหาชมได้ยากแล้วนะทุกคนบางอย่างอยากเห็นมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้เห็นสักทีแต่เนี่ยงานนี้มีครบทุกจังหวัดมารวมอยู่ในที่เดียวเลยค่ะ ทุกคนรู้สึกว่าอยากที่จะส่งเสริมคุณค่าของงานหัตถศิลป์นะคะบางทีบางครั้งเขาบอกว่าศิลปะบางอย่างบางทีมันเกือบจะหายไปแล้วนะทุกคนแล้วสิ่งสำคัญคือบางทีมีคนที่ทำแล้ว แต่บางทียังไม่มีคนที่ส่งเสริมสนับสนุน อันนี้เป็นดิสอนะทุกคนเป็นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ นี่แล้วเขาก็จะมีตรงนี้อ๋อนี่คืองานปักนะคะนี่เดี๋ยวถามถามคุณป้าแป๊บนึงนะคุณป้าคะสวัสดีค่ะหนูขออนุญาตถามเกี่ยวกับตรงนี้หน่อยได้ไหมคะอันนี้คืออะไรเหรอคะคุณป้าคะ
อันนี้ปักซอยค่ะ ปักซอยแบบโบราณ
อืม โอ้อ๋ออันนี้คือปักเป็นภาพนี้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออย่างอย่างอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นได้เหรอคะ
อันนี้เป็น เป็นไหมน้อยไหมที่ทอผ้าค่ะ
ไหม
เราเอามาดัดแปลงสามารถปักได้ทอผ้าได้ดัดแปลงเป็นอย่างอื่นได้
อ๋อ โอ้ น่าสนใจจังปกตินี่คือคุณป้าถักอยู่ที่ไหนเหรอคะ
อยู่ที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรค่ะ
อ๋อศิลปาชีพค่ะอู้สุดยอดเลยค่ะทุกคนขอบคุณนะคะอู้สวยมากๆนะคะ ทุกคนอันนี้คือที่ที่คุณป้าเขาบอกนะคะ ก็จะเป็นงานปักซอยใช่ไหมคะแบบไทยโบราณด้วยนะคะ ทุกคนนี่สวยมากอันนี้ปักเป็นเหมือนลายไก่อยู่นะสวัสดีค่ะ คุณป้าคะแนะนำหนูหน่อยได้ไหมคะอันนี้คุณป้าทำอะไรเหรอคะ
อ๋อ
ป้าทำดอก Lily of the Valley จ้ะ
อืม
เป็นดอกไม้ที่สมเด็จพระนางเจ้าท่านทรงโปรด แล้วก็ให้มหาวิทยาลัยเกษตรแม่โจ้เพาะขึ้นมา เป็นดอกไม้มาจากเมืองนอกค่ะ
อืมดอกไม้เมืองนอกใช่ไหมคะอ่าคุณป้าทำอยู่ที่ไหนเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ทำอยู่ที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรค่ะ
อ๋ออ๋อคือคือในงานนี้คือจะมีแต่ละคนมาจากศูนย์ศิลปาชีพแต่ว่ามาแต่ละที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอย่างเมื่อกี้หนูถามเหมือนอ่าคุณป้ามาจากอยุธยา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ามาจากหลาย ๆ ที่นะคะ
ค่ะ
แล้วอย่างอันนี้คืออันนี้คือทำอันนี้คือขายหรือว่าอะไรคะ
ทำขายค่ะ นั่นคือดอกไม้ประดิษฐ์
อ๋อดอกไม้ตรงนู้นใช่ไหมคะอ่า
ค่ะ พวกป้าๆนี่เป็นผู้ฝ่ายผลิต อันนั้นฝ่ายขายก็เลยมาสาธิตให้ดูว่า
อืม อ๋อ
ทำแบบนี้ค่ะ
อ่า
ค่ะ
หนูขออนุญาตถามเป็นความรู้นิดนึงนะคะอันนี้ทำจากอะไรเหรอคะ
ค่ะ อันนี้ทำจากผ้าที่เป็นผืนสีขาว แล้วเรามาทำการย้อมสีแล้วก็มาทำให้เป็นเป็นกลีบอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
พอทำกลีบอย่างนี้เราก็มาทำให้มันเป็น เป็นดอก
โอ้แล้วทำเป็นดอกนี้ไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะดอกเขาเล็กๆด้วยนะคะทุกคน
ค่ะ ค่ะ
มันสวยมากแล้วก็มาทำเป็นเหมือนเป็นช่อดอกใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ทำให้เป็นดอกเนี้ย
อ่า อันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอานี้ติดเข้าไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างอันนี้ขายราคาเท่าไหร่เหรอคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมคะขอบคุณนะคะขอโทษนะคะขอบคุณที่มอบความรู้ให้หนูนะคะขอบคุณค่ะ
ดอกรวงผึ้งค่ะ
อ่า อันนี้คือคนละดอกกันแล้วนะทุกคน
ใช่ค่ะ
ค่ะ อย่างวิธีการทำทำยังไงคะ
ที่เป็นเกสรค่ะเกสรเราก็จะมามามัดมัดรวมกัน
อ่า ค่ะ
เสร็จแล้วดอกรวงผึ้งมันจะมีเกสรเม็ดข้างใน เราก็เอาเกสรเม็ดข้างในเนี่ยใส่ตรงกลาง
โอ้
เนี่ยสัญลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอ้
รัชกาลที่สิบ
เป็นการส่งเสริมด้วยนะคะเพราะเขาบอกว่าเป็นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะคะอันนี้นะคะเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นนะคะน้องเจ้าขาอ่านมาแล้วนะเขาบอกว่าเป็นงานทอผ้าจกนะคะทุกคนงานนี้นะเพื่อนๆเกี่ยวกับศิลปาชีพเนี่ยคือครบหลากหลายไปหมดเลยนะคะอ่ามาแล้วสวัสดีค่ะหนูขออนุญาตขออนุญาตถามขอความรู้หน่อยได้ไหมคะอันนี้เป็นเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
เป็นผ้าลายตีนจกค่ะ
อ่าผ้าลายตีนจกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าอย่างอันนี้ผ้าอันนี้เขาเรียกอะไรอะคะได้อะไร
อันนี้เป็นเส้นไหมค่ะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกไหม
ย้อมด้วยคลั่งค่ะ สีแดงค่ะ
อืม อ๋อ อันนี้ก็คือจะเป็นไหมหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นไหมหมดเลยค่ะ
อืม อย่างอย่างการทำลายเนี่ยเราต้องทำยังไงเหรอคะ
การทำลายเหรอคะ ก็ต้องแบบ พอเราขึ้นตัวยืนเสร็จ เราก็จะต้องนับเส้นว่าเขาจะขึ้นเท่าไหร่ลงเท่าไหร่แต่ละลายมันจะไม่เหมือนกันค่ะ
อืม อ่าอย่างอันนี้อันนี้คุณพี่ทำเป็นลายอะไรเหรอคะ
อันนี้ คุณพี่ทำเป็นลาย เขาจะเรียกว่าเป็นลายผ้าลายตีนจกนะคะ
อ่าลายตีนจกเหมือนกันก็คือเป็นชื่อลายของเขาแล้วใช่ไหมคะอ่า
ใช่ค่ะ มันก็จะมีหลายลายอยู่ในผ้าผืนเดียวเนี่ยค่ะ
อืม
มันจะเป็นล็อกๆของมันอยู่
อย่างอย่างอันนี้คุณพี่มาจากที่ไหนคะ
มาจากของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพค่ะ
อืม
มาจากจังหวัดอยุธยาค่ะ
อยุธยา
อำเภอบางไทร
อ๋อมาจากอยุธยานะคะทุกคน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ผ้าผ้าผืนนี้ใช่ผืนเดียวกันที่เห็นขายอยู่ตรงนั้นไหมคะ
อันนั้นเป็นผ้าไหมมัดหมี่ค่ะ
อ๋อผ้าไหมมัดหมี่คนละแบบใช่ไหมคะ
คนละแบบค่ะ
อ๋อนั่นหลายๆไหนๆแล้วหนูขออนุญาตถามหน่อยค่ะอ่าผ้านั้นคือเป็นเกี่ยวกับอะไรเหรอคะหนูเห็นคนเขานุ่งกันเยอะมากแต่หนูไม่รู้ว่าคือเกี่ยวกับอะไรอยากให้พี่บอกแนะนำเพื่อนๆที่เขาอยากจะมางานนี้หน่อยค่ะว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ค่ะ อ๋อผ้าไหมมัดหมี่ก็จะเป็น มันจะคนละอย่างกันกับผ้าลายตีนจกนะคะ
ค่ะ
มัดหมี่คือเขาจะเอามามัดย้อม
อืม
ฟืนมันจะหน้ากว้างอยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะคะเอามาทำเป็นผ้าถุงอะค่ะ
อ๋อ อืม
ค่ะ
อย่างอันนี้ผืนนี้ขายผืนละเท่าไหร่คะ
อันนี้อันนี้จะขายเป็นเป็นผืนเป็นเมตรเป็นชิ้นชิ้นละ สามถึงห้าพันบาท
โอ้แต่พูดไม่ได้งานฝีมือใช้เวลานานและแถมต้องใช้สายตาด้วยนะคะ
มันเป็น มันใช้เวลานานค่ะ ใช่ค่ะ อยู่สองสองเซนสองถึงสามเซนต่อวัน
อืม เอาสองถึงสามเซนต่อวันโอ้กว่าจะได้ไม่ง่ายเลยนะทุกคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
นี่เราได้ความรู้หลากหลายอย่างเลยนะเนี่ยวันนี้เนี่ย <laughs> ได้ความรู้สามอย่างแล้วนะคะ สวยมากเลยนะทุกคน เห็นพี่เขาก็จะแบบเกี่ยวๆก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาไหมใช่ไหมคะ ดึงลงมาเพื่อเป็นลายนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นงานจักสานไม้ไผ่ลายขิดนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวหนูมาสอบถามคุณป้าก่อนเลย คุณป้าคะสวัสดีค่ะ อันนี้คุณป้าทำเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
จ้า กระเป๋าไม้ไผ่ลายขิดจ้ะ
โอ้คือคืออันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วแป๊บนึงหนูขออนุญาตถามนิดนึงว่าอันนี้กับอันนั้นคืออันเดียวกันใช่ไหมคะ
อันเดียวกันค่ะคือว่าอันนี้ใบใหญ่แต่เราย่อมาเป็นใบเล็กใบจิ๋ว
อ๋อ โอ้ โหใบใหญ่ว่าทำยากแล้วใบเล็กยากกว่านะ
ใช่จ้ะเพราะมันจับมันยากกว่าจ้ะ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างอันนี้เขาเรียกอะไรเหรอคะ
อันนี้คือไม้ไผ่
ไม้ไผ่โอ้ไม่น่าเชื่อว่าเราเห็นที่มันใหญ่ๆทำให้มันเป็นเส้นเล็กๆได้ขนาดนี้เนาะ
ใช่ ใช่จ้ะและถ้าจะให้เล็กแบบนี้จิ๋วแบบนี้คือเราก็ลูดฝากระป๋อง
อืม ค่ะ อ๋อมันทำให้เหมือนเส้นมันบางลงเหรอคะ
ใช่ให้มันเล็กจิ๋ว
โอ้อ๋อเพื่อให้ได้ขนาดที่เส้นที่เราอยากได้บางเท่านี้หนาเท่านี้อะไรประมาณนี้เนาะอย่างอันนี้ปกติขายเท่าไหร่เหรอคะ
ใช่จ้ะ อันนี้ดูราคานี่ราคาจะอยู่
นี่ราคานี้นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่อยู่ที่ประมาณอ่าเจ็ดพันห้าร้อยใช่ไหมคะ อันนี้นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้อยู่ที่ราคา
อันนี้จะเป็นลายพิกุลจ้ะ
อันนี้สามพันค่ะทุกคน อ๋ออันนี้คือลายอะไรนะคะ
จ้ะ อันนี้ลายพิกุล
อันนี้ลายพิกุล
อ่าอันนี้ลายดอกจิก
อันนี้ลายดอกจิก
ใช่จ้ะ
อ่า อันนี้อันนี้หนูอยากให้คุณป้าแนะนำเกี่ยวกับงานนี้หน่อยได้ไหมคะว่าเขาเป็นเกี่ยวอะไรอะคะ
งานนี้คืองาน มหัตกรรมของครูศิลป์ครูช่าง
อืม
ที่เขาได้เข้ารอบไป ที่เขาเป็นครูศิลป์นะจ๊ะ
คือให้พูดตรงๆคือคนที่เขามางานนี้ซื้อของอะไรก็คือก็คือเป็นการส่งเสริมสนับสนุนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะหนูสังเกตว่ามีคุณครูหลายๆท่านเลยที่มาทั้งให้ความรู้แล้วก็มาสาธิตเนาะ
ใช่จ้ะ
ให้เราได้เห็นวิธีการทำว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างใช่ไหมคะโอ้โหสุดยอดมากขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะ จ้า
ขอบคุณที่มอบความรู้และประสบการณ์ให้หนูมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะนี่นะคะ ทุกคนก็เป็นแบบนี้เลย สวยมากๆเลยนะทุกคนคือนอกจากที่เราจะได้เห็นแบบว่าเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งเนี้ยนะเราได้เห็นวิธีการทำว่ากว่าจะเกิดชิ้นหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ทุกคน นี่ อันนี้เขาบอกว่าเป็นงานจักสานย่านพิเลานะคะ ทุกคน ลิเภาอ่ะย่านลิเภาโทษค่ะ งานจักสานย่านลิเภานะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ หนูขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ อันนี้คืออ่าคุณป้าทำเกี่ยวกับอะไรคะ
อ่าหญ้าลิเภาค่ะหญ้าลิเภามีขึ้นทางภาคใต้
ค่ะ
มันเป็นเถาวัลย์ชนิดหนึ่งค่ะ
อ๋อ เป็นเถาวัลย์
แล้วมันจะมีสองสี
ค่ะ
สีนี้สีดำคือไม่ได้ย้อม
อืม
และแต่สีน้ำตาลเนี่ยจะมีสองสีหนึ่งเนี่ย เส้นหนึ่งเนี่ยจะมีสองสี
ค่ะ
มีทั้งน้ำตาลและทั้งขาว
อืม
พอเวลาเราทำดอกเราก็ไป ไปไปสลับเอานับนับช่วงช่วงเส้นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สลับสลับดอกเอา
อันนี้ขายในราคาเท่าไหร่เหรอคะ
อันนี้ไม่ได้ขายค่ะอันนี้ทำมาโชว์
อ๋อ อันนี้คือมาโชว์
แต่ถ้ามีในตู้ที่เขาขายเนี่ยก็ใบละห้าพันขึ้นไป
อ๋อ แต่ก็เกิดจากฝีมือคุณป้าเลยใช่ไหมคะ อันนี้นะคะ ทุกคน โอ้โห สวยมากๆ ขอบคุณนะคะ คุณป้าคะ ขอบคุณค่ะ สวยมากๆเลยทุกคน เห็นชิ้นงานแต่ละชิ้นนี่คือแบบสวยแล้วก็มีความแตกต่างกันนะคะ แต่ล้วนแล้วทุกงานเนี่ยมีความประณีตทุกงานเลยค่ะ ทุกคน นี่อันนี้บรรยากาศนะคะ คนแน่นเลย นี่ขนาดมาวันแรกนะเนี่ยทุกคน คนเยอะมาก น้องเจ้าขานะคะ ก็ขออนุญาตจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ที่เราพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในงานนะคะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆสนุกมากๆไหมครับทุกคนอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเป็นกำลังใจให้กับน้องเจ้าขาด้วยนะคะ นี่เราได้ของฝากแล้วเขาเรียกว่าเชือกรีซูนะคะสิบบาทเองค่ะทุกคนและอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากที่เราได้ซื้อตรงนี้แล้วนะคะ ก็ได้สนับสนุนที่เขาบอกด้วยเป็นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะคะ สินค้าทุกอย่างของที่นี่เนี่ยเขาก็จะได้ส่งเสริมตรงนี้กันหมดเลยเนาะนอกนั้นก็คือจะมีงานนี้เนี่ยเขาก็จะรวมช่างศิลป์ค่ะจากหลายๆแขนงนะคะ ทุกคนก็ให้เพื่อนๆได้มาชมบรรยากาศก็ดีได้มาสัมผัสกับบรรยากาศได้มาเห็นของที่แบบว่าเป็นของโบราณที่หาชมได้ยากแต่ได้มาชมในคลิปนี้ค่ะแล้วน้องเจ้าขาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะอ๋อลืมบอกคลิปนี้ EP 1 ต่อไปนะคะ อย่าลืมติดตาม EP สองด้วยนะจ๊ะแล้วน้องเจ้าขาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย